สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ แล้วก็ชาว Socialcam ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วเนอะจากที่ห่างหายกันไปนานเลย หัวก็ไม่ค่อยจะมีเวลานิดนึงนะวันนี้ก็มาอัดแล้วก็มาตอบคำถามที่เพื่อนๆข้องใจกันนะคะ ก็คือว่ามีคนถามกันเข้ามาว่า มาส์กฝันดีที่อยู่ในมือกิ๊กนี้นะทำไมถึงไม่ต้องล้างออก วันนี้กิ๊กก็จะมาตอบให้นะคะ แล้วก็จะมาบอกสรรพคุณคร่าวๆนะคะ เกี่ยวกับเจ้ามาส์กตัวนี้ว่ามาเลิศแล้วมันดียังไงทำไมทุกคนถึงต้องใช้ทำไมทุกคนถึงหลงรักนะคะ วันนี้กิ๊กก็จะมาบอกตัวนี้ทำมาจากสารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะคะ ที่เป็นตัวหลักเลย สารสกัดจากเมล็ดองุ่นช่วยอะไรเราบ้าง ช่วยเติมน้ำให้กับผิว ไม่ทำให้ผิวเราแก่ก่อนวัยนะคะ คือ ถ้าใครได้รู้ว่าเม็ดองุ่นเพียงเม็ดเล็กๆนะคะ ก็สามารถมีสรรพคุณหลายอย่างมากนะคะ ตัวนี้ แล้วสรรพคุณอะไรอีก ช่วยกระชับรูขุมขน ลดริ้วรอย รอยตีนการูขุมขนใครกว้างนะคะ ลดริ้วรอยจุดด่างดำ สิว ก็สามารถทำให้สิวแห้งได้นะคะ เติมน้ำให้กับผิวเรานุ่มนวลนะคะ มีน้ำมีนวล แล้วก็ ขาวกระจ่างใสสีผิวใครที่ไม่สม่ำเสมอนะคะ ก็จะสามารถทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใส ปรับพื้นผิวเราให้เป็นสีเดียวกันได้นะคะ ตัวนี้ค่ะขอแนะนำเลยนะคะ เพียงมาร์กไว้ ก่อนนอนนะคะ โดยที่ไม่ต้องล้างออกแล้วก็อาบน้ำอาบท่าเช็ดตัวเตรียมตัวจะนอน แล้วเราก็ทาเจ้ามาร์กตัวนี้นะคะ มาร์กฝันดีนะคะ แต้มเข้าไปเพียง 5 จุดนะคะ แค่แต้มนิดเดียวเนื้อครีมก็สามารถทาได้ทั่วใบหน้าแล้วนะคะ เนื้อครีมจะไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะว่าทำไมถึงไม่ต้องล้างออกนะคะ ตัวนี้ก็คือว่ากิ๊กทำมาเพื่อที่ช่วยฟื้นฟูผิวหน้าเราระหว่างนอนหลับนะคะ คือเนื้อครีมของเราจะไม่หนานะคะ หลังล้างหน้าหน้าเราจะนุ่มแล้วก็นิ่มมากนะคะ แล้วสามารถแต่งหน้าติดด้วยนะคะ สาวๆนี่แหละที่ว่าสาวๆทุกคนชอบนะคะ สามารถแต่งหน้าติดด้วยไม่ว่าจะนอนดึกนอนอะไรก็พอมาตัวนี้ ตื่นเช้ามาล้างหน้าน่าจะนุ่ม แล้วก็จะรู้สึกว่าหน้าเราเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลแต่งหน้าติดด้วยตัวนี้แหละที่เลิศนะคะ ก็คือว่ากี่วันถึงจะเห็นผลคะ ตัวนี้นะคะกิ๊กบอกเลยว่าแนะนำว่าให้มาร์คติดต่อกัน 7 วันนะคะ 3 วันก็จะเริ่มเห็นผลแล้วนะคะ แต่ว่าขอ 7 วันดีกว่าเพื่อความมั่นใจแล้วก็ชัดเจนเห็นผลที่ชัดเจนของทุกๆคนนะคะที่ใช้นะคะ แล้วหลังจากนั้นล่ะทำยังไงต่อหลังจากนั้นนะคะ ก็อาทิตย์ต่อไปก็เพียงมาร์ค 2-3 ครั้งต่ออาทิตย์นะคะ สามารถใช้สลับกับ night cream ได้เลย ตัวนี้นะคะ อ้อแล้วสั่งซื้อได้ที่ไหนเดี๋ยวกิ๊กจะทิ้ง ไลน์ไว้ด้านบนนะคะ สามารถสั่งซื้อตัวนี้ได้ แล้วก็สามารถสั่งซื้อได้กับตัวแทนจำหน่ายนะคะ Merrymerry ทุก ใกล้บ้านคุณทุกๆท่านนะคะ ตัวนี้นะคะกีขอฝากไว้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย